แม่รองเท้าหนูหลุดไปหนึ่งข้าง
อุ้ย น้องพบกระต่ายขาเดียว
เมื่อกี้หนูเมื่อกี้หนูเล่นไปอ่ะแล้วมันแล้วรองเท้าเนี่ยเมื่อกี้หนูแบบนี้ใช่ไหม
ฮะ อ้าว
ก็อยู่แบบนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วหนูเผลอเหวี่ยงไปแบบ
โอ
หลุดเลย้
กระต่ายขาเดียวมาเลย เพราะว่ารองเท้าหลุด
ใช่
โอ้ทำไงอ่ะ
ใช่
มันไปแล้ว
เออไปเอาให้หน่อยได้ไหม
ปลาฉลามนั่นแน่ลงไปนู่น
ลอยไปในทะเลไปแล้ว
ไม่ใช่
แล้ว
ไม่ใช่
เหรอ
อยู่แค่ตรงก้อนหิน
อยู่แค่ก้อนหินอ๋อหนูเห็นเหรอ
แต่มันเป็นมันเป็นวงกลมแล้วมันก็หล่นแบบตรงใบไม้อ่ะ
อ้าวเหรอ แม่ก็นึกว่าปลาฉลามมันงับไปแล้ว ทีนี้จะให้ใคร ไปเอาให้แล้วทีเนี้ย
ย่าไป ย่าไปเอารองเท้าให้หน่อยได้ไหม
เอาพี่ธัญญาไปเอารองเท้าให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกบอกพี่ย่าเดินมาข้างหน่อย
เป็นไงลูก ไปแล้วไปแล้วกระต่ายขาเดียวไป
ย่าไปเอาให้หน่อย
โอ้ยต่อนะโอ้น้องพบเดินกระต่ายขาเดียวมาเอารองเท้าไหนไหนดูที่
ต้องถ่ายดูดิ
ฉลามงับไปยัง
นั่นแหละ
โอ้โห
นั่นแหละพี่ย่าไปเอาให้หน่อย
พี่ธัญญาเขาจะลงทางนี้เหรออุ้ย แม่ว่าเดินไปนู่นดีกว่า โอ้ลมแบบยืนไม่อยู่โอ้โหของธัญญาล่วงมาแล้ว กระจายโด่งมากเลย ตอนนี้ลมแบบแรงมาก
จ้าจ้าจ้า
แรงมากโอ
จะลงไม่จริงเหรอ
้นี่นี่นี่เฮ้ยลงได้เหรอตรงเนี้ยค่อยๆนะ เออเกพี่ธัญญาจะไปกู้คืนรองเท้ามาก่อนที่ลมมันจะพัดไป โอ้ปิวปิวพี่ธัญญาปิว ปิวแล้วจะได้ไหม เย้ ขึ้นมาไงดีนะพี่ธัญญาเป็นมูฟาซ่าเลยปีนปีนผาขึ้นมาเออเจอเออเออหลบให้พี่เขาหน่อยเออโอเค อ่ะแล้วน้องพบก็อย่าอย่าเอาลงไปอีกนะทีนี้ลมมันจะพัดลงไปนู่นแล้วแล้วมันก็จะโดนฉลามงับไปเลย ก็ไม่มีรองเท้าใส่เลยทีนี้
จ้าจ้า